การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ทุ่งรวงทองเรืองนามอารามตา อ่างเก็บน้ำนำพาสร้างชีวิต รักสามัคคีสืบสารงานวิจิตรผลผลิตแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านทุ่งรวงทองหมู่ที่ 10 ตั้งอยู่ในตำบลแม่ละน้อย อำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละน้อย มีพื้นที่ประมาณ 10.59 ตารางกิโลเมตร บ้านทุ่งรวงทองมีสถานที่สำคัญมากมาย เช่น วัดบ้านทุ่งรวงทอง โบสถ์บ้านทุ่งรวงทอง ศาลาอเนกประสงค์หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละน้อย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 21 โรงเรียนบ้านท่าสองแคว สาขาบ้านทุ่งรวงทอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดทุ่งรวงทอง อ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งรวงทอง ศูนย์เรียนรู้ต่างๆ เช่น สวนบ้านทุ่ง กลุ่มแปรรูปของใช้ตกแต่งภายในบ้าน ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ด้านการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้ผู้นำหมู่บ้านและคนในชุมชน ตระหนักเรื่องการดำรงชีพในสถานการณ์วิกฤตมากขึ้น จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมให้คนในชุมชน มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการขยะ โดยการรณรงค์ให้ประชาชน ลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขยะ เปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายง่าย ให้ความรู้ประชาชนเรื่องการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี และมีการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควัน ที่ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง บ้านทุ่งรวงทองยังให้ความสำคัญกับการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี และความเชื่อของชุมชนที่มีความหลากหลาย กลุ่มผู้นำจึงให้การส่งเสริม และสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมตามจารีตประเพณี ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้แก่เยาวชนในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในป่าชุมชน ส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอ่างเก็บน้ำชุมชน เป็นต้น ด้านระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และพึ่งตนเองได้ ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านทุ่งรวงทองมีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนอย่างเป็นระบบ และเป็นที่ยอมรับ คณะกรรมการหมู่บ้านปฏิบัติหน้าที่ด้วยหลักประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็น มีการทำกล่องรับเรื่องราวร้องทุกข์ และมีการจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน มีการจัดตั้งและมอบหมายหน้าที่ชุดรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน มีการตั้งจุดตรวจตามที่ต่างๆของหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ เพื่อป้องกันเหตุร้ายและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และยังมีการประชุมเตรียมแผนสำหรับป้องกันและบรรเทาเหตุฉุกเฉิน หรือภัยธรรมชาติอยู่เสมอ ด้านการใช้ข้อมูลชุมชน เพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน ถือเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างมาก หมู่บ้าน จึงนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในการวางแผน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาในแต่ละด้าน รวมทั้งใช้ประกอบการจัดทำแผนชุมชนอีกด้วย หมู่บ้านมีการนำเทคโนโลยี และระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน โดยมีการใช้โปรแกรม Community Information Radar Analysis หรือ CIA ซึ่งนำฐานข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน มาใช้วิเคราะห์ข้อมูลของหมู่บ้าน เพื่อสะท้อนสภาพปัญหาที่ต้องแก้ไข และจุดเด่นของหมู่บ้าน ประกอบกับข้อมูลจากการใช้เครื่องมือ SWOT Analysis ประกอบในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจชุมชน บ้านทุ่งรวงทองให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาชีพและชุมชน โดยเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม จึงได้มีการรวมกลุ่มในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนขึ้น เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการ และประชาชนที่สนใจ เข้าร่วมส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพ สร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกในชุมชน การส่งเสริมด้านเงินทุนในการประกอบอาชีพ กรรมการแต่ละกองทุนจะพิจารณาถึงการประกอบอาชีพของสมาชิกที่ขอกู้เป็นลำดับแรก มีการติดตามการดำเนินงานของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการกองทุนตามหลักธรรมาภิบาล มีกฎระเบียบที่ชัดเจน มีการจัดสรรผลกำไร และสวัสดิการอย่างเป็นสัดส่วน มีการรายงาน รายการบัญชีต่อที่ประชุม ปัจจุบันบ้านทุ่งรวงทองมีกองทุนชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 6 กองทุน ดังนี้ กองทุนหมู่บ้านบ้านทุ่งรวงทอง กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน กองทุนอยู่ดีมีสุข และกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านทุ่งรวงทองมีสวัสดิการชุมชน และสาธารณประโยชน์ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการออมเงิน ซึ่งเงินจากการออมและผลกำไรที่ได้ หมู่บ้านจะนำไปหมุนเวียน และสมทบกองทุนพัฒนากลางหมู่บ้าน เพื่อจัดสวัสดิการและช่วยเหลือสมาชิกเมื่อประสบปัญหา รวมไปถึงสาธารณประโยชน์ต่างๆ
บ้านทุ่งรวงทองได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นฐานรากสำคัญ ใช้มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองและชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านการจัดทำศูนย์แบ่งปันพันธุ์พืช และผักให้แก่ประชาชนในพื้นที่